เฮ้ย จะถึงคิวเราแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นจะทำได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยมาดับอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ติดดิ เฮ้ย อุ้ยดับอะไรตอนนี้เนี่ยมาดับอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ย ขอบคุณค่ะ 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 เฮ้ย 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 โอ้ย เฮ้ย
เซฮายค่ะสาวร้องไห้ทำไมคะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย แกเป็นไข้ ไวรัสปะเนี่ย
ฉันคือนายมนุษย์ต่างดาวเอ้ย อะไรล่ะจ๊ะเพราะฉันคือสาวสวยจากโลกเมตาเวิร์สไงล่ะจ๊ะ
แล้วทำมาทำไมอ่ะ
โอ้ยก็มาบอกอยู่นี่ไงไฟฟ้าสำรองก็ไม่มีโซลาร์เซลล์นะรู้จักไหมรู้จักไหม
ฮะ โซลาร์เซลล์อะไร มันจะช่วยอะไรได้
โอ้ยอยู่ยังไงไม่รู้เนี่ยพลังงานโซลาร์เซลล์ก็คือพลังงานที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ และก็ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ สร้างขึ้นโดย
โอ๊ย พูดอะไรเยอะแยะไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
โอ้ยเข้าใจเลยยากจริงๆไปเดี๋ยวฉันพาแกไปดูดีกว่า
ฮะ แล้วจะไปดูยังไงอะ
แกลองแกล้งเปิดลิ้นชักดูสิ
เปิดลิ้นชักละหนึ่งโดเรมอนปะเนี่ย
อังอังอังเฮ้ย แกลองเปิดดูก่อนเปิดเลย
เฮ้ย เฮ้ย ได้ไงอ่ะ เฮ้ย
What? ก็บอกแล้วไงว่าจะพามาเนี่ยโดเรมอนนะเคยดูไหม
โห ที่นี่ไหนเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่โลกเมตาเวิร์ส เป็นไงน่าอยู่ไหมล่ะ
ไม่ไหวอ่ะ โห ไม่เห็นจะน่าอยู่ตรงไหนเลย
เดี๋ยวฉันพาแกไปดู
เฮ้ย ไปดูอะไรอ่ะ
โซลาร์เซลล์ไง
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์
ก็ถ้าเกิดให้เล่าวันนี้มันไม่จบหรอกแผงโซลาร์เซลล์อ่ะเอาไว้ตามไปเลยไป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 
อืม
เป็นไง
ปังอ่ะ
โนตรงนู้นก็มีอีก โซลาร์เซลล์ทำมาจากสารกึ่งตัวนำ เมื่อได้รับแสงแดดโดยตรง ก็จะเปลี่ยนเป็นพาหะนำไฟฟ้า และจะถูกแยกประจุไฟฟ้า บวกและลบ เพื่อให้เกิดแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วทั้งสองของเซลล์แสงอาทิตย์ เมื่อต่อเข้ากับไฟฟ้ากระแสตรง อุปกรณ์ไฟฟ้าก็จะสามารถทำงานได้
ฮะ มันก็สร้างไฟฟ้าเหมือนกันป่ะ แล้วมันต่างกันยังไงอะ
โอ้ยก็ต่างสิ เพราะว่าการใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยมันไม่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกเลย เพราะมันไม่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และมันทำให้โลกของเราเนี่ยสะอาดมาก
อ๋อ ภาวะเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนป่ะ
โอ้เนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่มฉลาดแล้ว กว่าจะฉลาด
เอ๊ะ นี่แกหลอกด่าฉันปะเนี่ย
งั้นแกก็ตื่นสิ ตื่น โอ้ยนี่มันเมตาเวิร์สมันก็มีให้แกดูแค่นี้แหละ เพราะมันคือโลกเสมือนจริง ถ้าแกอยากจะรู้งานจริงเนี่ย แกก็ต้องไปอยู่ในโลกของแก และแกก็ต้องไปเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากๆนะคะ ความจริงแล้วโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรามากๆ ถึงแม้ตัวขิงเองก็ตาม จะได้มาเจอกับตัวนี้แหละค่ะ และก็ขอขอบคุณคนคนหนึ่งที่ช่วยจุดประกายความคิด ให้น้ำขิงได้รับรางวัลนี้ค่ะ งั้นลองให้เราเปิดใจและลองเปลี่ยนความคิดมาค่อยๆ change your mind for your life กันนะคะ ขอบคุณค่ะ